แบบว่าอย่างเนาะ ก็เลยทำ แล้วก็ต่อมาก็เร่งในการที่แบบว่า วางท่อระบายน้ำโน่นนี่นั่น เอาดินโคลนขึ้นมาวางท่อระบบประปาใหม่ระบายน้ำเพื่อไม่ให้มันไหลช้าโน่นนี่นั่น เห็นบ่พี่น้องคะ อันนี้แค่โครงการในหมู่บ้านนะ แล้วถามจริงเถอะค่ะ ถ้าไม่ใช่ในหมู่บ้านเนี่ย จะมีความพัฒนาขนาดไหน แพรวาเลยบอกว่าจะหน้าฝนหน้าไหน ถนนในไทยก็เอาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเว้าจากใจจริงๆ เลยนะ จะหน้าฝนหน้าหยังก็เอาอยู่ เอาจริงๆ อันนี้คือหน้าฝนก็สบาย หน้าร้อนก็สบาย นี่พี่น้อง เห็นบ่ สะดวกสบาย คิดเบิ่งว่า แพรวาปั่นจักรยานมื้อเดียว สบายดี สวัสดีจ้า พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า พี่น้องคะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า พนมมือข้างหนึ่งเนาะ พี่น้องคะ แพรวาสิให้เบิ่งเนาะจ้า บรรยากาศเนาะ ถนนอยู่ในเมืองไทยเนาะจ้า บ่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝน หน้าไหนๆ ก็เอาอยู่ค่ะทุกคนค่ะ หน้าไหนก็เอาอยู่ค่ะพี่น้อง นี่แพรวากำลังเลิกงานเนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ ถนนนะคะ โอ้ย สะดวกสบายอีหลีเนี่ยค่ะ สิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ เลิกงานนะพี่น้องเอ้ย เลิกงานมาหมาดๆ นี่ มาเห็นถนนเนาะ ที่ว่าหลายๆ คนเพิ่นเอาลงว่า โอ้ย ถนนบ้านแพรวานะทุกคน ยามฝนก็ไปบ่ได้ ก็เลยสิมาให้เบิ่งถนนบ้านในเมืองเนาะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งค่ะ เบิ่งเลยนะ อันนี้คือในบางครั้งบางคนก็สิบอกว่า โอ้ย แม่นแล้ว ในสโมสร เพราะว่าใกล้สนามเด็กเล่นก็อาจจะงามนะคะ บ่แม่นพี่น้องคะ บ่แม่นสนามเด็กเล่นก็งาม เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ ภาพบรรยากาศนะ อันนี้คือเป็นในสถานที่หมู่บ้านเนาะ ที่น้องแพรวาเฮ็ดงานนะคะ หรือว่าน้องแพรวาทำงานอยู่ เพิ่นก็เอาแร่เอาทรายมา สิสร้างอีหยังเด้ อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันนะคะ ไป เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะ โอ้ มีน้องน้อยมาออกกำลังกายนำพุ้นนะ นี่เลยจ้ะ นี่เนาะ อันนี้ก็คือสำคัญที่สุดนะ ที่แพรวามักค่ะ นี่เลย ใหญ่ขนาดค่ะ อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดหว่างปีที่แล้วหรือ 2 ปีหลังนะ ถ้าแพรวาจื่อบ่ผิดนะคะ กะเฮ็ดใหม่ นี่เนาะ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นและเรา มันนั้นระบบระบายน้ำนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นสิระบาย มีที่ระบายน้ำแบบหนา ติดๆ กันเลยนะคะ นี่เห็นบ่ เนี่ยเพิ่นสิวางไว้ แล้วก็แบบเวลาฝนตกฝนหยังก็สิบ่เฮ็ดให้น้ำหั้น มันอั่ง เฮ็ดให้น้ำมันไหลสะดวกสบายนะคะ เฮ็ดให้น้ำมันระบายทัน แล้วก็เฮ็ดบ่ให้น้ำท่วม เว้าง่ายๆ ซะ เห็นบ่พี่น้องคะ เห็นบ่ และแพรวาจำได้ว่า ขอโทษนะคะทุกคนนะ ไม่มีรถ ไป เร็ว ไป นี่นะคะพี่น้อง อ่ะ นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ นี่คือบ่แม่นเส้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเส้นน้อยก่อน อันนี้คือบ่แม่นถนนเส้นอันหนทาง หรือว่าเส้นทางใหญ่เนาะ ในหมู่บ้านนะคะ โอ้ย ออนซอนบักนาวเด้ โอ้ย จะแม่นดก เนี่ยฮะ แพรวาสิให้เบิ่งด้านหลังนะคะ เนี่ยก็คือแพรวาจำได้ว่าปีที่แล้วนะคะพี่น้อง เพิ่นแบบว่าวางระบบท่อน้ำเนาะ วางระบบท่อน้ำเบิด เพราะว่ากันบ่ให้น้ำมันค้าง หรือว่าบ่ให้น้ำมันระบายดี และบ่ให้น้ำมันท่วมในหมู่บ้านอิหยังประมาณนี้นะ ถ้าแพรวาจื่อบ่ผิดนะคะ ถ้าจื่อผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ เพิ่นกะดูดเอาดินโคลนนะคะพี่น้อง หรือว่าเอาขี้ตมนี่ขึ้นมาเบิด แล้วก็เอาไปถิ่มนะคะ เพื่อให้ฝนตก และพิเศษพี่น้องคะ เห็นบ่ เพิ่นกะสิมีแบบว่าตาข่าย หรือว่าตาข่ายนั่นแหละพี่น้อง ตาข่ายน้อยๆ หั่น มาวางไว้นะ เป็นบางบ่อน ถ้าว่าบ่อนใดที่แบบว่ามีต้นไม้ที่แบบว่าใบน้อยๆ นะคะ เพื่อบ่ให้ใบไม้นั่นตกลงไปในท่อ และก็บ่ให้ท่อมันตันเนาะ เนี่ยแพรวาจำได้นะคะ เห็นบ่คะ และที่สำคัญนะ ที่แพรวาเห็นแล้วแบบรู้สึกแบบ โอ๊ย ดี คือ ตรงระบายน้ำอะพี่น้องค่ะ ตรงที่ระบายน้ำอะ เพิ่นสิเฮ็ดถี่กันขนาดนี้ เห็นบ่คะ เนี่ยคือตรงระบายน้ำเนาะ เวลาให้น้ำไหลลงไปนะพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย คือเพิ่นสิเฮ็ดถี่ๆ กันเลยเนี่ย ถี่ๆ กันติดๆๆๆ เลย อันนี้คือให้เห็นในความเป็นจริงนะ บ่ได้เว้าแบบว่าเวอร์วังอลังการนะคะ นี่เลยเนาะ โอ้ย ตาสะออน อันนี้เพิ่นก็มากรีดแล้วก็วางท่อประปานะทุกคน หรือว่าท่อระบบน้ำเสียบ่ อีหยังก็บ่ฮู้นะคะ เพิ่นเฮ็ดปีที่แล้วนี่เพิ่นเริ่มเฮ็ดใหม่เบิดในหมู่บ้านที่น้องแพรวาทำงานอยู่นะคะ เนี่ยทุกคนคะ การที่ลูกบ้านนะคะ เสียเงินเนาะของส่วนกลาง เพิ่นกะเอาเงินส่วนกลางมาผลิตหรือว่ามาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่นะคะพี่น้อง ในโครงการของหมู่บ้านแบบนี้นะคะ คนเฮาเนาะ หรือว่าลูกบ้านเนี่ยกะยินดีที่จะเสีย ยินดีที่จะจ่ายนะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอามาพัฒนาโครงการหยังต่างๆ ในหมู่บ้านเนาะ ก็บ่แตกต่างนะคะ อันนี้คือผักเกษตรนะทุกคน คือผักเกษตรสวยมาก ขอนอกเรื่องนิดนึงค่ะ ทุกคนค่ะ ป๊าด พี่น้องคะ ผักเกษตร ผักเกษตรงามแท้พี่น้องพุ้นนะ อุ้ย ผักเกษตรนะคะ กกกล้วยแถวนี้ก็ใหญ่ไวขนาดเนาะ พี่น้องคะ เห็นบ่คะ เดี๋ยวแพรวาสิให้เบิ่งเนาะ แล้วก็สิพาออกถนนใหญ่นะบัดนี้ ถนนใหญ่ก็คือถนนเส้นกลาง ถนนเส้นรวมของหมู่บ้านเลยพี่น้องคะ แพรวาก็บ่ฮู้ว่าจะตีความหมายแนวใดนะคะ <laughs> พี่ๆ FC ฟังแล้วก็ <laughs> ซ่อยอธิบายให้น้องแพรวาฟังหน่อยเนาะ นี่แหละที่สำคัญเพิ่นก็สิมีโนนๆ นะคะ เพื่อเวลาที่ว่ารถเนาะ รถจะออก และชะลอความไวพี่น้องคะ ชะลอความไว ชะลอความแบบว่าความแรงของรถ ความไวของรถนี่แหละ เผื่อว่ามีรถสวนทางมาเนาะ นี่เลย อันนี้ก็คือเป็นอันนี้ แพรวามาอยู่ตั้งแต่ที่เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดแบบว่าถนนในหมู่บ้าน หน้าหมู่บ้านเลยได๋ แต่บัดนี้พอดีก็เลยแบบเริ่มพัฒนา คิดดูพี่น้องคะ แพรวามาอยู่จะ 3 ปีละ แต่ว่ามีความพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้คือแค่ถนนในหมู่บ้านนะทุกคน 3 ปีเอง มีความพัฒนามาก แต่ก่อนนะในหน้าหมู่บ้านเนี่ยเขายังไม่ได้เทแบบว่าแบบนี้นะ ยังไม่ได้เทถนนหนทางที่แบบหรูหราไฮโซขนาดนี้นะทุกคน แต่คือปัจจุบันนี้อะ แพรวาขอพูดไทยแล้วกันนะ <laughs> คือปัจจุบันเนี่ยทุกคนเนี่ย อย่างที่ทุกคนเห็นเลยเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย นี่เลยเห็นชัดเลยเห็นไหมคะ ใหญ่มาก แล้วก็สวยมาก ปลูกต้นคริสต์มาสด้วยเนี่ย พี่น้องคะ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ แพรวาก็สิเลี้ยวกลับนะคะ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ นิดๆ หน่อยๆ นะคะ นี่เลยค่ะ เห็นบ่ <laughs> คือตอนแรกอะที่แพรวามายังไม่เทนะทุกคนค่ะ แต่ผ่านไปแพรวามาอยู่น่าจะ 2 ปีกว่านะ จะเข้า 3 ปีแล้ว แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่าคือพัฒนาไปไวมากและไปดีมาก คือเขาจะมีระบบการว่าฝนตกแต่ละปีโน่นนี่นั่นก็จะมีแบบว่าอย่างเนาะ ก็เลยทำ แล้วก็ต่อมาก็เร่งในการที่แบบว่า วางท่อระบายน้ำโน่นนี่นั่น เอาดินโคลนขึ้นมาวางท่อระบบประปาใหม่ระบายน้ำเพื่อไม่ให้มันไหลช้าโน่นนี่นั่น เห็นบ่พี่น้องคะ อันนี้แค่โครงการในหมู่บ้านนะ แล้วถามจริงเถอะค่ะ ถ้าไม่ใช่ในหมู่บ้านเนี่ย จะมีความพัฒนาขนาดไหน แพรวาเลยบอกว่าจะหน้าฝนหน้าไหน ถนนในไทยก็เอาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเว้าจากใจจริงๆ เลยนะ จะหน้าฝนหน้าหยังก็เอาอยู่ เอาจริงๆ อันนี้คือหน้าฝนก็สบาย หน้าร้อนก็สบาย นี่พี่น้อง เห็นบ่ เอ้ย สะดวกสบาย คิดเบิ่งว่า แพรวาปั่นจักรยานมือเดียวเนาะ <laughs> แพรวายังปั่นแบบว่าสบาย เพราะว่าถนนหนทางมันดีนะพี่น้อง และการสัญจรก็สะดวกสบาย และแพรวาก็เชื่อเลยว่าถ้าว่าเศรษฐกิจของเฮานะจะไปง่ายมาง่าย หรือว่าค้าขายแบบสะดวกสบาย ก็คือเริ่มต้นจากการที่เราใช้รถใช้ถนนอย่างสะดวกสบาย หรือว่าการแบบว่าขับเคลื่อนพี่น้องคะ ขับเคลื่อนด้วยเส้นทางนะ จะเฮ็ดให้เศรษฐกิจนี่ ไปได้เรื่อยๆ เนาะ ถ้าว่าเฮาแบบว่าจะลงทุนในการค้าขายหรือว่าอิหยังต่างๆ แต่ว่าเส้นทางของเฮานี่ไปยากมายากนะคะ ก็แพ้นะพี่น้องค่ะ แพ้ค่ะ ความพัฒนาความเจริญกะอาจสิมาบ่ถึงนะคะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเป็นความคิดเล็กๆ น้อยๆ ของแพรวาเองนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC นะคะ เห็นบ่คะ คิดเบิ่งว่าในข้างทางนะทุกคนค่ะ จะเต็มไปด้วยถังขยะเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ต้นไม้ที่ใหญ่โตมโหฬาร แต่เชื่อไหมคะว่าใบไม้ไม่มี <laughs> พี่น้องคะ <laughs> สิมีคนหมั่นไส้แพรวาก็บ่ฮู้คือกันนะคะ เว้าความจริงหลายนะคะ อันนี้คือถนนเส้นรวม ไม่ใช่เป็นซอยนะทุกคน คือถนนเส้นใหญ่ในหมู่บ้านนี่ก็คือเป็นซอยเนาะ นี่เลยก็สิงาม งามนะคะ อันนี้ก็คือสโมสรในหมู่บ้าน กะสิสะอาดสะอ้างนะคะ แพรวาก็เลิกงานมา แพรวาก็สิมักมาย่างเล่นแถวนี้แหละ มันสะดวกสบายนะทุกคน ร่มรื่นแล้วก็ร่มเย็นแล้วก็สบาย เต็มไปด้วยต้นหมอกต้นไม้นะคะ นี่เลยพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ห้ามให้นำสัตว์หรือว่าสุนัขนะทุกคนเข้าไปข้างใน นี่ค่ะ สุดๆ ค่ะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ EP นี้ก็มารีวิวต้นไม้ <laughs> มารีวิวถนนหนทางให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า ไม่ว่าจะหน้าไหน ถนนหนทางในประเทศไทยก็เอาอยู่จ้า ห้ามทิ้งขยะค่ะทุกคน ก็บ่มีอีหลีเด้ล่ะ เพิ่นรักษาความสะอาดอีหลีนะคะ กฎระเบียบของเพิ่น ระเบียบก็คือระเบียบนะคะ ร่วมมือกันอย่างเคร่งครัดนะคะพี่น้อง เนี่ย ห้ามนำสุนัขเข้ามาขับถ่าย จบค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ เนาะ คนย่างออกกำลังกายก็สะดวกสบาย และสิ่งที่พี่น้องเห็นนะคะ เห็นบ่ แต่ละข้างทางก็จะมีวางท่อระบายน้ำ ไม่ให้อะไรตกค้างเลยเนี่ย เห็นบ่คะ สะดวกสบาย ต้นไม้ใหญ่ก็มีนะคะ มีฮอดต้นไม้ใหญ่ สูงส่ำสายไฟ เพิ่นก็ตัด เพิ่นก็ตอนกิ่งนะคะ คือแบบปลูกต้นไม้ใหญ่เพื่อประคองดินไม่ให้มันถล่ม หรือว่าบ่ให้ดินมันโยดนะคะพี่น้องค่ะ แพรวาคิดว่านะคะ เนี่ย ความฉลาดของเพิ่นนะคะ ไอเดียของคนไทยนะคะ เห็นบ่ แต่นั่นแต่ละหน้าหมู่บ้านเนี่ย แต่ละหน้าบ้านของทุกคนจะมีต้นไม้ใหญ่ไว้อยู่ทุกต้นเลย แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้มันสูงเกินจนแบบนี้ คือให้มันยังมีชีวิตอยู่อะ ไม่ใช่ยืนต้นตายนะ แต่ยังเป็นต้นไม้ที่แบบว่ายังไม่ตายอะทุกคน เนี่ย แพรวาคิดว่านะ จุดประสงค์ของเขาก็น่าจะเอาให้ยึดเนาะ ฐานเพื่อไม่ให้ดินทรุด หรือว่าอีหยังนี่แหละพี่น้องค่ะ ก็สิประมาณนี้นะคะ เนี่ย โอ้โห สุดๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ รีวิวถนนหนทางให้เบิ่ง คลิปนี้ก็แพรวาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้น้องแพรวานำเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม